สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนภาแล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ดูครับห้องน้องนภาโล่งๆครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ครับ นะครับ อันนี้ก็คือของ ที่เราเก็บไปบางส่วนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องลังเครื่องสำอางของน้องนภาครับ
ค่ะ ทั้งลังเลยนะคะน่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็น กระเป๋านะครับ แล้วก็
นี่แค่บางส่วนนะคะ
ของของเรานะครับ ก็แค่บางส่วนนะครับ ก็เป็นหมอนและที่นอนนะครับ เดี๋ยว อยู่ข้างล่างอีกประมาณ เยอะมากทีแรกเราคิดว่ามีกระเป๋าแค่สามใบแล้วก็ถุงแค่ไม่กี่ใบนะครับ
ตอนแรกเรามาเรามีอะไรบ้างนะคะ
กระเป๋าสองใบครับ เป้หนึ่งใบ
<laughs> กระเป๋าสองใบนะคะ แล้วก็เป้หนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวไปดูของนะคะ ว่าเรามีของเยอะมากแค่ไหน แล้วก็การย้ายงานที่เกาหลีมันลำบากขนาดไหนนะคะ
ครับผม ก็จะไปไหนครับน้องนภาครับ
นภากับพี่ไพนะคะ จะย้ายงานนะคะ ไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งเล่าให้ฟังนะว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไงนะคะ
ครับสวัสดีครับ น้องนภาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับ
ไปอยู่กับเพื่อนค่ะที่ภาคเหนือนะคะ
อ๋อครับผมก็เราสองคน เอ่อ
อ้าวอะไรคะ เป็นยังไงคะประสบการณ์ที่นี่เราอยู่ที่นี่มาเท่าไหร่คะ
หนึ่งปีหกเดือนครับ
ค่ะหนึ่งปีหกเดือนนะคะ เราไม่เคยย้ายไปที่ไหนเลยนะคะ อยู่ห้องนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาอยู่เกาหลีเนาะ
ครับ
ก็รู้สึกผูกพันกับห้องนี้มากเหมือนกันนะคะแต่
ร้องไห้ไปห้ารอบแล้ว
<laughs> ก็มันมันเวลาเราอยู่กับอะไรนานๆเราก็รู้สึกผูกพันนะคะเมื่อวานเราไปลาเถ้าแก่เนาะลาเพื่อนๆที่โรงงานหัวหน้างานนะคะนภาก็ร้องไห้คือ ฉันไม่อยากไปนะแต่มันมีความจำเป็นที่ฉันจะต้องไป คือชีวิตคนเรามันก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ
เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราสองคนจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเนาะเพราะว่าการเรียนรู้งานที่เกาหลีนะคะนภาจะบอก
ครับ
ฝากบอกทุกคนนะคะว่ามันคือการมาฝึกความอดทนมาเรียนรู้คน มาสร้างความอดทนให้กับตัวเองนะคะภูมิต้านทานเราจะมีเยอะมาก
ทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะ
ขอบคุณ
ขอบคุณเถ้าแก่ขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานนะครับ ที่คอยสั่งสอนนะ และก็คอยให้ความเมตตากับกับเราสองคนครับ
ใช่ค่ะ เท่าแก่ก็ใจดีกับเรามากเลยเนาะบอกว่าเออวันหน้าก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่นะ
ถ้ายังถ้ายังอยู่
ถ้ายังอยู่ในเกาหลีก็กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่
ครับ
ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะขอบคุณที่สอนงาน
ครับ ครับ
สำหรับ งานเนาะถ้าไม่มีโรงงานนี้เราก็ไม่มีเงินที่จะส่งกลับบ้านใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ให้ลูกใช้นะคะก็ขอบ
จะใช้หนี้ ให้ลูกได้เรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ ไปอยู่ที่ไหนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทำให้เขารักให้เขาเอ็นดูเราดีกว่าทำให้เขาเกลียดเขาชังนะคะนภาคิดว่าอย่างนั้น
ครับ เราสองคนโชคดีนะครับเอ่อเจ้าของอพาร์ตเตอร์ก็ใจดีกับเรานะครับเนาะ
ก่อนจะกลับเขาก็
ซื้อของขวัญให้นะครับ
ซื้อของขวัญให้นะคะเป็นแมส
มัสคือนะครับ
แมสคือนะคะอีกประมาณ เกือบยี่สิบอันนะคะบอกให้นภาเอาไปใช้
ครับแกก็
เป็นของขวัญ
ครับเมื่อกี้ก็พูดกับไอ้ไผ่นะครับบอกว่าระวังด้วยนะครับไวรัสเยอะนะครับ ว่าไปที่ไหนก็ให้ระวังอะไรเงี้ยแกก็เป็นห่วงเนาะ
เราไม่รู้เนาะว่าอนาคตเราจะได้กลับมาอยู่ที่เดิมไหมหรือว่าเราจะไปที่ไหนเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะใครก็ตามเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรา ลงไปดูของข้างล่างของนภากับพี่ไทยกันนะเพราะว่ามันเยอะมากขนาดไหน
ใช่ครับไป
ไปเลยค่ะ
นี่นะครับ
หมดเวลาแล้วฉันคง ต้องไป ไปกันเถอะค่ะ
ครับไป
บ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะคุณซุยด้วย
ที่ให้เราอยู่อาศัยครับปิดไฟด้วยครับ
ใช่ เดี๋ยวเอาไป ไปค่ะไปดูของข้างล่าง
ครับผมว่า นี่นะครับของของเราครับ ใช่ทั้งหมดเลย
ไม่เยอะเลยค่ะไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยค่ะ
ทีแรกคิดว่ามีกระเป๋าสามใบแล้วก็มีถุงไม่กี่ใบนะครับ แต่ที่ไหนนะ
ตอนแรกมีมาที่นี่มีอะไรบ้างคะสองใบนี่ค่ะสองใบ นี่ค่ะสองใบ
ครับตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้นะคะโอ้โหหนูหน้าขามาช่วยพี่ใส่หน่อยค่ะ
ครับน้องนภาก็เตรียมตัวอย่างดีครับดูครับ
เตรียมตัวแล้วค่ะ
ครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวรถแท็กซี่ก็จะมารับเราสองคนแล้วนะคะ
ครับตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ
ปะเท่าคนจุ่มคนเย็นนะเจ้าเนาะการเดินทางฝนตกสายฝนโปรยปลายนะคะ
ครับแล้วก็ เหมือน ท้องฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นฝน
<laughs> ใครร้องไห้คะ
น้องนภานะครับ ครับนี่แหละครับก็ชีวิตของเราเกิดมาก็ต่อสู้ดิ้นรนหากิน
ถูกต้องค่ะ
เปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างบนโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ งั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ
ค่ะสู้ๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กันนะคะว่านภากับพี่ไผ่ไปอยู่ยังไงเป็นยังไงทำงานอะไรแบบไหนเดี๋ยวเราไปไปไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับผมครับงั้นก็
คลิปนี้ก็ให้ค่ะบ๊ายบายค่ะสู้ๆนะคะ
ลาแค่นี้ครับ